ครับหิวข้าวแล้ว แต่เปิดดูตู้เย็นมีไข่อยู่ฟองเดียวครับ จะออกไปซื้อกับข้าวก็โอ้โหแดดอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ แต่จริงๆแล้วห่างไปหน่อยเนี่ยเป็นร้านขายกับข้าวนะครับ แต่ผมไม่อุดหนุนนะเพราะว่า เคยเอารถไปจอดข้างบ้านแล้วเขาไล่ออกนะครับ คือไม่มีน้ำใจเราจะไม่อุดหนุนเขา แต่ไม่เป็นไรครับ มีไข่อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะหน้าบ้านมี ยอดผักหวานบ้านอยู่ เดี๋ยวไปเจียวกับไข่ก็ได้ อากาศร้อนอย่างนี้กินผักหวานบ้านก็ดีนะครับ เพราะว่าผักหวานบ้านเนี่ยเป็นผักที่มีรสหวานเย็น จึงช่วยบรรเทาความร้อนในของร่างกายได้นะครับ ดูท่าจะเยอะอยู่ฮะ ว่าจะเก็บมานิดเดียว นั่นเยอะจริงด้วย ตีไข่ลำบากเลยทีนี้ เดี๋ยวต้องวางโทรศัพท์ก่อน เริ่มหอมแล้วนะครับ คือน้ำลายครับตอนนี้